บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ด ตั้งแต่นั้นมาพระเยซูเจ้าทรงเริ่มแจ้งแก่บรรดาศิษย์ว่า พระองค์จะต้องเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็มเพื่อรับการทรมานอย่างมากจากบรรดาผู้อาวุโส หัวหน้าสมณะและธรรมจารย์ จะถูกประหารชีวิต และจะทรงกลับคืนพระชนมชีพในวันที่สาม เปโตรนำพระองค์แยกออกไป ทูลทัดทานว่า ขอเถิดพระเจ้าข้า เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นกับพระองค์อย่างแน่นอนแต่พระองค์ทรงหันมาตรัสแก่เปโตรว่า เจ้าซาตานถอยไปข้างหลังเรา เจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเรา เจ้าไม่คิดอย่างพระเจ้าแต่คิดอย่างมนุษย์ พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่าถ้าผู้ใดอยากตามเราก็จงเลิกคิดถึงตนเองจงแบกไม้กางเขนของตนและติดตามเรา ผู้ใดใครรักษาชีวิตของตนให้รอดพ้นก็จะสูญเสียชีวิตนิรันดร แต่ถ้าผู้ใดเสียชีวิตของตนเพราะเรา ก็จะพบชีวิตนิรันดร มนุษย์จะได้ประโยชน์ใด ในการที่ได้โลกทั้งโลกเป็นกำไรแต่ต้องเสียชีวิต มนุษย์จะต้องให้สิ่งใดเพื่อแลกกับชีวิตที่สูญเสียไปให้กลับคืนมา บุตรแห่งมนุษย์จะเสด็จกลับมาในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดา พร้อมกับบรรดาทูตสวรรค์ เมื่อนั้น พระองค์จะประทานรางวัลแก่ทุกคนตามความประพฤติของเขา